ไม่เจ๋งแต่พอตัวไม่เก๋าแต่พอตัวไม่ชัวร์ไม่กล้าบอกรักใคร รสชาติพอมีแต่เอวไม่พอดีอย่าเลยเธออย่าไปสนใจ จะคิดจะมีใจภายนอกจะเป็นไงหน้าตาจะเป็นไงไม่สำคัญมาดูกันที่ใจ ดูกันที่ใจ แต่ฉันชอบเธอ
สวัสดีนะจ๊ะทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้พบกับ StepGeek อีกแล้วฮะ รายการที่ทำคุณพบกับการรีวิวมือถือรูปแบบใหม่จริงๆฮะเพราะเรานั้นไม่มีพักนะฮะ แล้วก็ไม่มีพวกด้วยนะฮะแต่แล้ววันนี้ฮะก็มาถึงมือถือที่ทุกคนนั้นจับตามองนะฮะ แล้วก็รอเธอมานานแสนนานมากๆเลยนะฮะ นั่นก็คือ thl 5000 แม้หลายๆคนนั้นก็พยายามจะศึกษานะฮะหาข้อมูลมากมายนะฮะว่าตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรนะฮะแล้วมันน่าสนใจยังไงนะฮะเอาละฮะงั้นดูจะพูดแบบว่าน่าสนใจแบบสั้นๆให้ฟังก่อนละกันนะฮะ ซี พี ยู ตัวนี้นั้นเป็น octa core สองจุดศูนย์ ฮะอ่าเร็วที่สุดในบรรดาของ octa core ทั้งหมดนะฮะ RAM สองกิกอ่ามีเยอะไว้ก่อนมันก็ดีหนึ่งกิกมันอาจจะพอนะฮะแต่มีสองมันก็ดีนะดีกว่ามันไม่มีนะจอ Full HD เลยนะโอ้โหเป็นไงความละเอียดแบบ Full HD นะฮะกล้องหน้าฮะติด lens wide แปดสิบแปด องศามาด้วยโอ้เป็นไงหลายๆคนแบบนี่ซื้อราคาเท่านี้นะฮะกล้องหลังนั้นใช้เลนส์ของแบรนด์ไม่เอ่ยนามนะฮะแต่ว่าซอฟต์แวร์อะไรก็ต้องมาดูจริงว่าเป็นอย่างไรนะฮะอ่าต้องบอกว่าเขาก็มีข้อดีข้อเด่นของเขานะนะฮะเท่านั้นยังไม่พอฮะตัวนี้นั้นแบตเตอรี่มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ฮะ คุณฟังไม่ผิดนะฮะ ห้าพัน มิลลิแอมป์ฮะโอ้โหเยอะมากๆเรียกว่าจอนั้นเอาตายมากๆนะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะฮะมีประมวลผลนะฮะเป็นซอฟต์แวร์ฮะประมวลผลเรื่องของเสียงนะฮะมากขึ้นด้วยนะฮะในตัวของ Bass Audio นะฮะแล้วก็ Bass Loudness นะฮะมากขึ้นนะคือเพิ่มเบสแล้วก็เพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงให้มากขึ้นด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้นั้นไม่ธรรมดานะฮะกระจกนั้นเป็น Corning Glass กันกระแทกกันอะไรได้เป็นอย่างดีฮะหน้าจอใหญ่ ห้า นิ้วฮะคือรูปร่างหน้าตาเหมือนที่จะสิงสิ่งทุกอย่างฮะเหมือนหมดเลยฮะทุกอย่าง everything ซ้ายขวาหน้าหลังขนาดเข้ากันหมดเลยฮะเหมือนกันเป๊ะเลยฮะแต่ว่าฟิล์มกันรอยใช้ด้วยกันไม่ได้ ฟิล์มกันรอยของ สี่พันสี่ร้อย เหมือนจะยาวกว่าเมื่อวานลองติดดูติดไม่ได้นะฮะดังนั้น accessory อาจจะใช้คู่กันไม่ได้นะฮะแต่หน้าตาเหมือนกันหมดเลยอ่ะขนาดนี้มันใกล้เคียงมากว่าจะเท่ากันหมดเลยนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะดูว่ามันมีจุดเด่นมากมายนะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจุดเด่นมันคืออะไรแล้วหลายๆคนเนี่ยจะต้องซื้อมันไปทำไมโอเคไหมฮะงั้นเดี๋ยวเราไปชม thl 5000 ด้วยกันเลยเย้และที่อยู่ในมือนี่นะฮะก็คือ thl 5000 นะฮะแหมก็ต้องบอกเลยว่าหลายๆท่านนั้นรอมานานแล้วนะฮะรูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้เลยฮะจอ ห้า นิ้วนะฮะไม่ใหญ่เกินไป battery 5000 แต่แบบถือได้ในมือนะฮะแล้วก็ ด้านหลังนั้นก็เป็นอย่างนี้เลยฮะสวยไหมก็ถือว่าใช้ได้นะจับแล้วไม่เป็นรอยนะฮะส่วนตัวนดุดเนี่ยค่อนข้างชอบ thl อยู่แล้วนะเพราะว่าแบรนด์เขาก็คุณภาพอยู่ในเกณฑ์ที่แบบน่าพอใจมากๆแล้วก็สเปคเนี่ยส่วนใหญ่มักจะจัดค่อนข้างเต็มนะฮะตอนนี้ก็สามทุ่มยี่สิบสี่เข้าแล้วฮะเวลาเกือบสวยแล้วฮะจริงๆน่าจะเป็นสัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเนาะเออนะเสียดายฮะแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะก็เท่าที่ใช้ดูเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ่อมันน่าจะอึดพอๆกับ สี่พันสี่ร้อย เพราะว่าด้วยความที่มันเป็น ห้าพัน เนี่ยมันเพิ่มมาอีก หกร้อย ใช่ไหมพอหน้าจอเป็น Full เอช ดี เนี่ยมันเพิ่มอีกระดับหนึ่งมันก็จะกินไฟมากกว่าตัวของ เอช ดี อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ cpu ก็ดันเร็วขึ้น สอง เท่าด้วยนะฮะเป็น octa core เพราะว่าตัว สี่พันสี่ร้อย นั้นเป็นแค่ quad core ก็จะกินแบตเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะดังนั้นนดุดให้เป็นว่าตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมันพอๆกันละกันกับตัวของ สี่พันสี่ร้อย ละกันเนาะจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะฮะสำหรับตัวนี้ฮะหน้าจอทัชสกรีนอะไรก็ดูลื่นไหลดีนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะในซองนั้นจะแถมฟิล์มกันรอยมาให้สองอันนะฮะนดุดติดให้หนึ่งอันแล้วก็ มีแถมให้อีกหนึ่งอันนั่นเองนะฮะเพราะว่าบางทีมันติดมามันก็เสียนะนดุดต้องมานั่งแก้เหมือนกันนะฮะเพราะหลังๆที่จะติดฟิล์มกันรอยมาก็มันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ เรียบร้อยเท่าไหร่นดุดก็จะค่อยๆดูให้ละกันนะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยดีกว่าว่า ได้อะไรที่แบบสมสมแบบสมเหตุสมผลกับราคาที่จ่ายบ้างประมาณเกือบหมื่นหรือหมื่นนิดๆเนี่ยนะฮะพอมาดูเกี่ยวกับโทรศัพท์ด้วยนะฮะจะเห็นเวอร์ชันของ Android นะฮะเป็นตัวของ kitkat สี่จุดสี่ เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับคิดว่าเอ๊ะเราจะได้โดนทอดทิ้งไหมนะเราจะซื้อรุ่นนี้ไปแล้วจะได้อัปเดตเหมือนพวกรุ่นแบบยี่ห้อดังๆหรือเปล่านะฮะนี่คือคำตอบฮะว่ามันมาพร้อมกับ kitkat สี่จุดสี่ เลยคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะนดุดก็ ก็ตามนั้นนะฮะมันมาพร้อมกันเลยก็ดีเหมือนกันนะฮะแรมนั้นอยู่ที่สองกิกนะฮะแล้วก็ memory ในเครื่องนะฮะเหลือให้ใช้อีกประมาณเก้ากิกนะฮะสามารถลงแอปพลิเคชันนะฮะได้ทั้งหมด สามจุดแปดสี่ ฮะหรือประมาณสี่กิกนั่นเองนะฮะ แล้วก็เหลือพื้นที่เก็บข้อมูลอีก เก้าจุดเจ็ดเจ็ด นะฮะก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะฮะสำหรับ obb card นี่ก็ สบายมากๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูทีละเรื่องว่ามันสามารถอ่านนู่นนี่นั่นโน่นนี่หรือเปล่านะฮะสำหรับหลายท่านที่เราสนใจตัวนี้อยู่เพราะแบตเตอรี่นะค่อนข้างสูงนะฮะอาจจะอยากถามนดุดว่าเอ๊ะพี่แล้วมันจะมีภาษาไทยไหมเพราะเป็นมือถือจีนนะฮะก็เหมือนเดิมอย่างที่เคยพูดไปว่าจะมีภาษาไทยอย่างแน่นอนฮะนอกจากมีภาษาไทยแล้วมีหลายภาษาเลยครับฟิลิปปินส์นะฮะซูลูนะฮะโอ้โหอิตาลีนะฮะภาษาอะไรเนี่ยรัสเวียนะฮะโอ้โหหลายอันเลยฮะเนเธอร์แลนด์เนี่ยเยอะแยะเลยนะฮะเพราะว่าเป็น Google แล้วมีภาษาอาหรับนะฮะมีภาษาจีนด้วยนะฮะมีภาษาลาวด้วยนะฮะ รู้สึกว่าจะมีพม่ามีอะไรด้วยหรือเปล่านะฮะถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะมีด้วยนะฮะอันนี้ดูไม่แน่ใจจริงเพราะนดุก็อ่านภาษาอื่นไม่ออกนะฮะก็ก็ตามนั้นนะฮะ เอาละฮะเดี๋ยวมาดูตัวอื่นกันดีกว่าว่าน่าสนใจตรงไหนบ้างนะฮะจุดเด่นของตัวนี้เลยนะฮะเท่านี้นดุจับมาเลยก็คงจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็จอที่สวยงามนะฮะเราถือว่าสองนาทีแบบเปิดจอไว้ฮะตอนนี้อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะไม่ขยับเลยครับแบตเตอรี่ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะฮะแล้วดูก็โหลดเกมงองแงงให้ทุกคนดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างเล่นได้ไหมแต่เอาจริงๆนะฮะเชื่อนดุดนะฮะสเปคขนาดนี้เนี่ยเล่นได้ทุกเกมบนโลกฮะเชื่อนดุดดิฮะไม่ไม่ต้องสืบแล้วฮะเล่นได้ทุกเกมแน่นอนบนโลกฮะ เนี่ยก็พยายามเอาเกมนู่นนั่นนี่มานะฮะก็บางคนบอกเอ๊ะเครื่องจีนอ่ะพี่แบบทัชสกรีนจะได้เรื่องเหรอวะแบบเครื่องจีนอ่ะเออคุณต้องแยกออกก่อนว่าจีนที่เราคุณพูดถึงนะคือจีนที่ไปก๊อปปี้เขาเช่น iPhone ปลอม Samsung ปลอม นะฮะโนเกียปลอมอะไรเงี้ยนะแต่นี่มันเป็นแบรนด์ที่เขาขายจริงๆในประเทศจีนจริงๆนะฮะซึ่ง มันมีตัวตนมีบริษัทนะฮะคือจริงๆอ่ะอันนี้นะดุบอกตรงๆเลยนะเล่นให้ดูไปอย่างนั้นแหละ คือคุณจะเอาเกมอะไรมาบนโลกก็เล่นได้หมดอะฮะเชื่อดิมันมันเป็นเรื่องจริงอะฮะ อ้าวนี่คือถอยหลังเหรอ เอาปกติวิ่งเองเกมนี้เนี่ยมันจะขับให้นะฮะนดุดมีหน้าที่ยิงอย่างเดียวนะฮะนดุดมีหน้าหน้าที่ยิงกับถอยหลังนะฮะ มันขับให้หมดฮะ กระสุนหมดเนี่ยวางระเบิดไว้เนี่ยฮะ นี่ฮะมีเทอร์โบไล่เข้าไปฮะ เนี่ยอ่าก็ เอาว่าเล่นได้สบายแล้วกันก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างไหลลื่นนะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ตรงของท้องฟ้าอะไรก็สวยงามดีนะฮะ อ่ะออกออกออกนะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูเกมอื่นกันบ้างดีกว่าฮะเอาเป็นนี่ละกันนะฮะ โหลดมาฮะพยายามหาเกมใหม่ๆมาเล่นบ้างฮะพวกจะได้ไม่เบื่อ แต่เกมนี้ดูดูแล้วน่ารักดีเหมือนกันนะอ่า เนี่ยฮะพอต้องการจะลงชื่อนะฮะเพื่อ sync เข้ากับตัวของเกมเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยนะฮะเพราะว่ามี Google Service เต็มรูปแบบนะฮะ น่ารักมากๆเลยฮะ โอ้น่ารักอ่ะ เกมน่ารักสดใสมาก มุ้งมิ้งมากเกม อ่า อันนี้บอกตรงว่ายังไม่เคยเล่นนะฮะนี่พูดตรงๆเลยโหลดมาให้ทุกคนดูกันแบบมุ้งมิ้ง เนี่ยฮะคือมันไหลลื่นไม่มีกระตุกเลยนะบางคนบอกเอ๊ะเครื่องแบบว่าสเปคต่ำกว่านี้ก็เล่นได้พี่ก็เข้าใจแต่อันนี้เล่นให้ดูเฉยๆว่าเออเครื่องมันเล่นได้นะแล้วก็ สบายๆฮะ คือเชื่อนะดุดฮะคือกราฟิกเนี่ย ซี พี ยู ไหวทุกเกมนะฮะ จี พี ยู ก็ไหวทุกเกม สบายมากๆ โอ้โห มันก็ น่ารักดีเหมือนกันนะฮะเกม จริงมันมีโหมด Survival ด้วยนะครับเมื่อกี้ เห็นแวบๆอยู่ นะอันนี้ก็ลองลองเล่นดู อันนี้น่าจะให้เราขับเล่นดูก่อน นะฮะ โอ้ไหลลื่นดีนะ สบายๆนะฮะ เอางี้เพื่อไม่เป็นการอะไรมากนะฮะเดี๋ยวนดุจจะโหลดเกมใหญ่ๆมาเล่นให้ดูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะหานู่นนั่นนี่นะฮะ เอาละคลัชเอาละคลัชในที่สุดเนี่ย Asphalt แปด ก็โหลดใกล้เสร็จแล้วนะฮะเอาปิดหน้าจอปิดซะอย่างนั้น อ่ะเนี่ยฮะ ตอนนี้แบตเหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราทำตอน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะฮะก็ตกประมาณ สิบ กว่านาทีแล้ว สิบสาม นาทีแล้วนะฮะแบตเตอรี่ลงไป สามเปอร์เซ็นต์ จากการใช้งานอย่างหนักหน่วงฮะคือหน้าจอเปิดนะฮะตลอดแล้วก็ยังเปิด Wi-Fi ด้วยนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เพราะ Octa Core มันกินไฟฮะที่สำคัญคือณดุดโหลดเกมหนักมากคือกิกกว่าๆเลย นะฮะ อืมแจ้งปัญหาเครือข่ายซะอย่างนั้นนะฮะ นี่ฮะก็สามารถโหลดเกมมาเล่นได้เลยนะฮะอย่างถูกต้องนะฮะทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นนะโอ้ยเล่นได้หรือเปล่านะฮะส่วนใครที่อยากรู้ว่าเล่นจาก obb ได้หรือเปล่านะฮะณดุจจะขึ้นตัวหนังสือให้ตรงนี้เลยนะฮะ อ่าเป็นการดูซิว่าคนไทยเนี่ยอ่านหนังสือกันเห็นทุกตลอดหรือเปล่าได้สังเกตหรือเปล่านะ อ่ะดูเลยนี่อ่าน obb จาก เอส ดี card ได้หรือเปล่านะฮะอ่านเกมจาก เอส ดี card นะฮะเขียนขึ้นมาให้ดูแล้วนะฮะ ตามนั้นแหละฮะอ่าเดี๋ยวณดุจเนี่ยจะปรับเป็นแบบ High นะฮะสำหรับตัวของ กราฟิกนะฮะ นี่ฮะปรับเป็นแบบ High ให้ดูกันจะๆนะฮะทำอะไรต้องเปิดเผยฮะ StepGeek ต้องจริงใจกระตุกก็กระตุกฮะไม่กระตุกก็ไม่กระตุกฮะคุณดูเองฮะไม่ต้อง ไม่ต้องมาสนใจณดุจฮะดูเองเลยนะฮะณดุจจะพูดอะไรก็สู้สิ่งคุณเห็นด้วยตาไม่ได้ฮะ มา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 แต่เชื่อณดุจเถอะเล่นได้ทุกเกมณดุจรีวิวมือถือทุกวันนะฮะทุกวันเก็บเอาไว้ในเยอะมากแล้วคุณลองคิดดูสิว่าณดุจจะมั่นใจได้มากขนาดไหนว่ามันจะลื่นนะ ชวนไหล ลื่นกว่าดูกี ดี จี ห้าห้าศูนย์นี่ ลื่นมาก นี่ฮะ ซี พี ยู มันเร็วกว่าขนาดเป็น Full เอช ดี นะฮะ พอ ซี พี ยู มันเร็วขึ้นเนี่ยก็เนี่ยฮะก็เห็นได้ชัดนะฮะเรื่องของการเอียงเครื่องก็ทำได้สบายฮะแต่ณดุจเล่นแบบเอียงๆณดุจกลัวจะเสียชีวิตเหลือเกิน ขออนุญาตเร่งฮะต้องเร่งฝั่งนี้ดีกว่าเนี่ยฮะ ชนมานะฮะนี่ฮะ เนื่องจากณดุจนั้นเล่นจากด้านข้างนะฮะ จึงค่อนข้างง่อยไม่ธรรมดาง่อยฮะ อ่ะเห็นไหมไหลลื่นไม่มีกระตุกโอ้สบายอ่ะเอาชนนู่นชนนี่ นี่ตอนนี้ที่ไหนเนี่ยที่สี่นะฮะฝุ่นเฟินมานะฮะมาหมด นะฮะ หนูโอกาสก็เร่งมันนะฮะ โอ้หมุนติ้ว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 ฮะเป็นไงฮะ สบายมากๆนะฮะ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะโอ้โหพี่มือถือจีนอ่ะใช้ใช้ไปก็แหลกนะฮะคุณดูนดุดไม่ปิดสักอย่างไม่ปิดเลยอ่ะเอาดิเอาเนี่ยให้ดูเลยไม่ปิดเลยสักอย่างเออจริงใจขนาดนี้มีที่ไหนฮะนี่จริงใจต้องอย่างนี้ฮะ นี่เขาเรียกความจริงใจฮะเอาล่ะเดี๋ยวมาดูอย่างอื่นกันดีกว่าฮะหลังจากเรื่องเกมนั้นผ่านไปอย่างฉลุยนะฮะปุยๆเลยนะฮะเมื่อเรามาที่โปรไฟล์เสียงฮะเราจะเพิ่มเอ่อเห็นตัวว่าเบสนะฮะเพิ่มเสียงเบสเพิ่มอะไรได้นะฮะ เอาล่ะจะรีบพูดแล้วนะฮะมี float app ฮะตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวของ Assistive Touch นะฮะของตัวเออไม่ใช่ดิต้องบอกว่าเหมือนพวก widget ลอยฮะสมมติอยากดูวิดีโอปุ๊บแล้วก็กดอยากดู music ปุ๊บก็จะมีหน้าต่าง music ขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นนะฮะอยากดู อะไรเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นเหมือนเป็นหน้าต่างเล็กๆอะฮะ ตัวนี้มีดูวิดีโอไปแล้วคุณก็เหมือนแบบออกไปทำอย่างอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยฮะอ่าตัวนี้ฟังก์ชันนี้นะถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้ใน thl สี่พันสี่ ก็มีเหมือนกันนะฮะปิดก่อนนะฮะเกะกะเหลือเกิน โอเค นะฮะดูทำการปิดมาแล้วนะฮะต้องไปปิดใน setting ดีกว่านะฮะ float app นะฮะปิดไป ถ้าไม่พอฮะเมื่อคุณเลื่อนมาที่คำว่าการเข้าถึงฮะหรือว่า accessibility ฮะ จะมีตัวของ smart gesture อยู่นะฮะเมื่อเปิดนะฮะ ก็จะเจอนี่ฮะ double tap to light up screen ฮะปิดไว้ฮะ หนึ่ง สอง น่า นะฮะ slide up to unlock screen น่า ปึ๊บ งอ งอนะฮะ draw C to launch camera นะฮะ ตึ๊บ อ่าเขียนเป็นตัว O ซะอย่างนั้น อ่าฮะตัว O ก็เป็นโทรศัพท์ไงฮะเอาใหม่เอาใหม่นะฮะตัว C ตัว C เอา นี่ฮะ ตัว C ปุ๊บกล้องก็เปิดทันทีเลยฮะอ๋อเป็นไง ไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดาก็ประมาณนี้ฮะลูกเล่นนี้ก็คงเคยเห็นอยู่แล้วใน thl สี่พันสี่ นะฮะก็ลองไปหาเล่นดูได้บางคนบอกเอ๊ะพี่ถ้าเกิดอยู่ในกระเป๋าเนี่ยมันจะปลุกเองไหมนะดูบอกได้เลยว่า มาดูกันเลยดีกว่า นะฮะอ่าคราวนี้นะดุดเนี่ยก็จะเอาไอ้มือถือเนี่ยนะฮะแตะดูที่เนื้อเราตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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  ตึ๊บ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  ไม่ขึ้นนะฮะ สมมุติจ่อไว้อ่ะตรงเอวนี่แหละอ่ะตึ๊บตึ๊บ ไม่ขึ้นนะจ๊ะอ๋อ ก็ต้องบอกว่าเหมือนมันจะพยายามเช็คว่าถ้าสมมติเราปิดเซ็นเซอร์วัดแสงไว้เงี้ยฮะ คือมันมืดเนี่ยหน้าจอจะเปิดไม่ติดเห็นไหมฮะ อ่าแต่พอเราเปิดปุ๊บเราเปิดตึ๊กตึ๊ก ก็จะติดนั่นเองอ่าต้องดูเซ็นเซอร์วัดแสงเอาไว้นั่นเองนะฮะก็ดูแล้วก็ฉลาดขึ้นพอสมควรแต่ถ้ามันมันเกิดเปิดขึ้นมาเองจริงๆคุณก็ไปปิดมันเท่านั้นเองนะฮะ ตัวนี้ก็เนี่ยฮะ thl 5000 นะฮะมาดูคุณภาพของกล้องพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะ คุณภาพของกล้องนะฮะนี่คือกล้องหลังนะฮะการจับระยะโฟกัสนะฮะนี่ฮะยิงแฟลชก็ถือว่าสว่างใช้ได้นะฮะเดี๋ยวนดุดเนี่ยจะทำการปิดแฟลชนะฮะแล้วก็ถ่ายไปนะฮะหนึ่ง สอง สาม ก็เนี่ยฮะชัตเตอร์ถือว่าค่อนข้างเร็วนะฮะกดปุ๊บมาปั๊บ เนี่ยฮะค่อนข้างไวนะฮะ แล้วก็ความคมชัดเดี๋ยวขอดูจากนี่ก่อนนะฮะ อ่ะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับตัวนี้นะฮะกล้องหลังนั้นอยู่ที่สิบสามล้านนะฮะแล้วกล้องหน้านั้นอยู่ที่ห้าล้านกล้องหน้าติด lens wide ฮะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันกับนดุดเลยดีกว่านะฮะเนี่ยฮะเก็บได้กว้างมากๆค่อนข้างโอเคเลยนะเนี่ยกล้องนะฮะนี่สำหรับใครที่อยากจะได้กล้องมุมกว้างๆอย่างนี้แล้วก็ thl 5000 จัดให้ได้นะฮะแล้วก็ค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะฮะมีฟังก์ชันสองนิ้วฮะเมื่อชูสองนิ้วเนี่ยมันจะถ่ายรูปให้นะฮะ สำหรับตัวของฟังก์ชันสองนิ้วนะฮะถ้าเกิดว่าเราเปิดเนี่ยแต่ว่ามันมีแต่นิ้วเนี่ยมันจะไม่จะไม่ทำงานนะฮะจะต้องมีหน้าคนด้วยพอมัน detect หน้าคนปุ๊บกับสองนิ้วปุ๊บมันก็จะถ่ายให้นั่นเองนะจ๊ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สำหรับเจ้าตัวนี้ถามว่าทำไมถึงน่าซื้อนะฮะก็ต้องบอกเลยว่า เรื่องความที่แบตเตอรี่มันค่อนข้างเยอะฮะพร้อมกับมาพร้อมกับสเปคที่ค่อนข้างแรงนึกภาพออกไหมฮะมันก็จะค่อนข้างจะคุ้มค่าที่ทำฮะตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฮะเปิดหน้าจอเกือบตลอดนะฮะแล้วก็ไม่มีโปรแกรมเลยนะฮะ อันนี้ดูแนะนำนะใครที่ซื้อมาเนี่ยกรุณาถอด เอ่อเนี่ย ดี ยู Speed อะไรเนี่ยออกไปเลยนะฮะนดุดไม่เคยใช้นะฮะ Mobile Genie อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะรันเป็น background ไว้แล้วกินแบตนะฮะลบทิ้งให้หมดซึ่ง ลบได้เลยนะฮะไม่ต้องรู้ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะกดเข้าไปที่อุ้ย เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะฮะแล้วก็ เนี่ยฮะ นี่ฮะ ดี ยู Speed อะไรเนี่ยลบไปเลยฮะไม่รู้ว่า thl จะลงมาทำไมนะฮะถอนหมดนะนั่นดูไม่สนนะ พวกนี้กลับกลายว่ายิ่งกินแบตมากกว่าเดิมนะเท่าที่คุยคุยกันมาหลายคนเนี่ย Mobile Genie เนี่ยมี Play Store อยู่แล้วจะเอา Mobo ทำไมนะฮะ ออกไปเลย นะฮะ เพียงเท่านี้แบตเตอรี่คุณก็จะอึดขึ้นแล้วแน่นะฮะอ่าเดี๋ยวไปดูสรุปกันดีกว่านะฮะอ่าเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับ thl 5000 เป็นไงเอ่ยชอบกันหรือเปล่านะฮะสำหรับตัวนดุดเนี่ยมองว่า อืมตัวของแบตเตอรี่อะไรก็ ประมาณ สี่พันสี่ร้อย นะความเร็วก็ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อนะฮะก็ติดต่อได้เลยนะที่ facebook dot com slash stepgeektv นั่นเองนะฮะก็มาติดต่อกันหรือจะโทรมาก็ได้ฮะ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก สี่ สอง หก เก้า เก้า นะฮะ ก็โทรมาเป็นเบอร์บริษัทนั่นเองนะฮะแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยก็ ข้อเสียนี่ก็ยังหาอะไรไม่ค่อยเจอฮะเอาตรงๆ จี พี เอส ก็ใช้งานได้นะแต่ในเว็บฝรั่งเนี่ยเขียนว่ามันนำทางไม่ดีอืมแต่นดุดว่ามันก็ปกติดีนะแต่ว่านดุดยังไม่ได้ใช้นำทางอันนี้ออกตัวก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ก็ ไม่มีอะไรอ่ะก็ โอเคอ่ะเราว่ามือถือที่ดีตัวหนึ่งแล้วก็ คิดว่า หลายๆท่านก็คงจะชอบเพราะว่าราคานั้นก็โอเคอยู่นะฮะประมาณเกือบเกือบหมื่นนะฮะหรือหมื่นนิดๆนะฮะก็แล้วแต่คนชอบเลยนะฮะกล้องก็อ่ากล้องกล้องคือกล้องเนี่ยมัน มันถ่ายได้ดีก็จริงแต่ว่าความคมชัดของกล้องหน้าอะไรเนี่ยมันไม่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ อืมแต่มันก็เพียงพอแล้วกับการ ใช้โซเชียลนะฮะมีทิปบอกนิดนึงนะฮะสำหรับใครซื้อไปแล้วนะฮะอยากให้กล้องหน้าชัดเนี่ยคุณจะต้องไปที่การตั้งค่านะฮะของกล้องนะฮะเวลาเข้ากล้องกดการตั้งค่านะฮะไปที่คุณสมบัติภาพนะฮะแล้วก็ปรับไอ้คำว่าความเข้มลงให้เหลือต่ำ นะฮะถึงจะออกมาดูเป็นธรรมชาติที่สุดนะฮะเนี่ยฮะแม้ทั้งที่มืดๆหรืออะไรก็ตามแต่ภาพก็ยังสามารถมองเห็นได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะนี่ขนาดมืดๆนะเนี่ยคือในห้องมีมีไฟอยู่ดวงเดียวฮะอยู่ด้านหลังตรงนู้นนะฮะอยู่แค่ดวงเดียวเท่านั้นเองนะฮะ แต่ว่าก็แต่งหน้าแต่งตาให้เรียบร้อยแล้วกันเพราะมันไม่มีโหมดโหมด beauty ให้นะฮะ ตอนนี้ก็อย่างอื่นนะดุดยังหาอะไรไม่เจอเลยนะฮะว่าจะมีข้อเสียอะไรให้พูดคือมือถือทุกข้อทุกเครื่องมันมีข้อเสียถูกต้องใช่ฮะ แต่เมื่อมันหาไม่เจอก็คือหาไม่เจอฮะ ยังหาไม่เจอฮะ ใครรู้ก็ค่อยๆบอกแล้วก็ค่อยๆแนะนำกันไปแล้วกันนะฮะของพวกนี้มีปัญหาก็แก้ได้นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยฮะ thl 5000 ขอบคุณมากฮะ
Audio Jungle.